กลับแล้วเหรอคะ บอกลาคุณผู้ชม
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีทุกคนวันนี้อย่างที่เห็นว่าใส่แว่นตาบวมไหมปะ โอ้ยเห็นชัดปะเป็นตากุ้งยิงแต่ว่าเมื่อกี้ไปหาหมอมาแล้วนะคะได้ยามากินได้ยามาหยอดก็คือวันนี้จะไปดูคอนเสิร์ตดีๆก็คือแบบว่าแต่งหน้าไม่ได้ไม่อยากแต่งตาเพราะว่าอยากให้มันรีบๆหายแล้วก็ไม่อยากใส่คอนแทคด้วยแบบบวมๆแบบเนี้ยนายบอกว่าเราตาตีก็เลยดูไม่ค่อยออกบวมโอเคเดี๋ยวไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปดูคอนจีดีกันนะคะ
GD
잘해야지.
GD 콘서트입니다.
Is adore you all of the time.
อันนี้เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้กำลังหาทางเข้าอยู่เพราะว่าที่นี่ใหญ่มากคนเยอะมากเลย언니 인사해줘
안녕 สวัสดีค่ะ
คนเยอะมากแต่ว่าเรานั่งดอย ด้วยความดอยนี้นะคะ เดินขึ้นมาสูงมากเหมือนจะไปกินพิซซ่าวันนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาเหม็นมากนั่นคือต่อแถวคิวห้องน้ำมาคนเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
I like to love you.
เข้าสู่ช่วงเกาหลีประจำวันนะคะ한국어 가르쳐줘.
망원경
망원경
망원경 망원경 망원
แปลว่ากล้องส่องทางไกล그러면 공연 시작하기 전에 무슨 말 해야 돼?
GD 짱.
아니야 그런 거 말고
공연 재미있게 봐요.
완전 어색해. พี่คนนี้แบบมีเพื่อนคนไทยเยอะนะคะเลยรู้ภาษาไทยเยอะ 좋은 거 몰라?
몰라. หิวไหม
아, 잘했어.
Забавлявайте се.
스포 플라이바토세?
Забавлявайте се.
자바
사브라 플라이바트
라이바자사
세. 그냥 공연 재밌게 봐. <laughs> 어려워.
Have fun.
Have fun. 그러면 내가 태국어 가르쳐 줄게. ดูให้สนุกนะคะ ดู
Do
ให้
hi
สนุก
사노
นะคะ
나카 Do hi 사노 아카
ไม่ซาโฮ
나쁜 말 같아.
Do hi 사노 나카
어, 잘했어.
공연 재미있게 보세요. GD 짱!
강다니엘 짱. 강다니엘 춤 한번 보여주십시오. <laughs> คนเยอะมากจนเน็ตเล่นไม่ได้ ตรงนั้นมีใครอยู่ก็ไม่รู้ มองไม่เห็น
Every day.
너무 예뻐.
I'd like to love you, love you.
Day 2.
น้องต้องรอแบบนี้ไหมคะ เสียงฮูอีดีมาก
I'd like to love you, love you. If I may, if I may. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day. If I may, may, may.
비벼야 될 것 같아.
Day 3.
อึนอู อึนอูสวัสดีอึนอูติดไฟแดง วันนี้ไม่ต้องวิ่งละ <laughs> สวัสดีทุกท่าน นี้ใส่แว่นเหมือนเดิมเพราะว่าตายังไม่หายดี แต่ว่าใกล้หายแล้วแหละ เมื่อวานไปหาหมอมาอีกรอบแล้ว เมื่อคืนไลฟ์ไปตอนตี 3กับคนอีก 30 คน ไลฟ์อยู่นานมาก ไลฟ์จนแบบอินสตาแกรมตัดไป2รอบบ่นไว้ว่าอยากกิน Shake Shack นี้กำลังเดินไปกิน Shake Shack จริงๆนะคะจะถึงละแต่พาไปดู ผู้ชมคะ ตรงข้าม Shake Shack มันมีสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยอนบินอยู่ไม่รู้ ตกใจหมดเลยเพื่อนชี้ให้ดู ข้างล่างมีอะไรด้วยอ่ะ มีเป็นคาเฟ่ป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว้าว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  Shake Shack อันนี้เป็นสาขาชองดำนะคะ มีอีก2สาขาก็คือสาขากังนัมกับฮงแดมุน ไปกังนัมบ่อยแล้วอ่ะ วันนี้เลยลองมา Shake Shack สาขานี้บ้าง
I'd like to.
อันนี้คือ Smoke Shack นะคะ ที่สั่งมาจะมีเป็นเบคอน เนื้อ ชีส แล้วก็จะมีข้างบนเป็น pepper อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายมันจะมีทั้งแบบเฟรนช์ฟรายธรรมดา แล้วก็แบบชีส เลือกได้เหมือนกันว่าจะให้เขาราดมาเลยหรือเปล่า หรือว่าจะมาจิ้มเอง ไม่เผ็ดนะ
กินได้อะแต่ว่าไม่เลี่ยน
ชอบเฟรนช์ฟรายที่เนี่ยเป็นฟรายที่นี่อร่อย อันนี้มากับแฟนนะแฟนไม่อยากออกกล้องเอายองมินอร่อยไหม
ยามิน
เบคอนแข็งมากอ่ะ
ใช่ไหม
กัดไม่ได้อ่ะ
เราบินลงมานั่งกินด้วย
อีพออีแม่มากปิด Shake Shack เลยเลี้ยงทุกคนใน Shake Shack บอกว่าเคยรีวิวไปแล้วว่าเราอ่ะไม่ได้ชอบ Shake Shack ที่สุดในเกาหลีอาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังมากเกินไปแบบว่าทุกคนบอกว่ามันอร่อยมากอะไรเงี้ยก็เลยไปกินที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็เฉยๆแล้วก็พอมาเกาหลีก็เลยไปลองอีกทีก็เฉยๆแต่ว่ามันก็อร่อยมีอีกร้านที่เราชอบไปกินกันก็คือร้าน Brooklyn ที่คาโรซูกิวนะรีวิวไปแล้วใช่เปิด24ชั่วโมงเลยแล้วก็มีไอติมอร่อยด้วยเฟรนช์ฟรายก็จะเป็นแบบชีสเหมือนกัน
มากเข็มมาก
จริงเหรอไม่แข็งมากเลยก่อนนะเนี่ย
I'd like to love you every day.
กินมาตั้งนานเพิ่งเจอที่มันเป็นพริกตรงนี้เห็นปะ มันจะไม่เผ็ดแต่ว่ามันจะเปรี้ยว เปรี้ยวมากอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
จำนวนที่ยังเหลืออยู่มากิน Shake Shack ที่ไรกินไม่ค่อยหมดไม่ทำไมนะคือแบบชิ้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณแม็กอะเออใช่แต่ว่ามวลสสารมันหนาหรืออะไรก็ไม่รู้อะกินแล้วมันอิ่มอะ ไอ้ยะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชอบมา Shake Shack นะคะ เมนูนี้ชื่อ Crunch Creed นะ จะมีเป็น peanut butter ช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูที่มีแค่ชองดำเปล่านะ แต่ว่าตอนไปกังนัมอ่ะไม่มีนะ ไม่รู้ว่าแบบเป็นเมนูเข้าใหม่หรือว่าเป็นแค่เฉพาะที่ชองดำแต่แล้วมันจะมีอีกเมนูชื่อคอนกรีตใน Crunch Creed คอนกรีตอร่อยอะนะน่ากินบ่อยแล้วแต่ว่าวันนี้อยากลองอย่างอื่นบ้าง อร่อยว่ะ
อร่อย
เมื่อกี้น่าดูแบบ เนื้อมันไม่เหมือนเนื้อไอติมเนื้อมันเนียนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะนุ่มมากๆอ่ะเนี้ย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
มีถั่ว
แต่ละลายเร็วมากเลยอะละลายเลยแม่งถั่วอร่อยมากอ่ะ
ใช่ถั่วอร่อยมากถึงอยากกินไงไปซื้อดีกว่าเดี๋ยวมา
มันเหมือนเป็นถั่วแล้วก็มี peanut butter อยู่ข้างในอันนี้ยองมินสั่งมาเอางี้แล้วกันต่อไปนี้ใครออกคลิปเราแล้วแบบขัดขืนไม่ยอมออกเราจะตั้งชื่อให้เป็นแบบคลิปว่า คลิปนี้ชื่อยองมิน
สตรอเบอรี่ชีสเค้กเชค
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก shake เหมือนช่อง3สตรอเบอรี่ชีสเค้ก Shake Shack มันจะมี Shake of the Month ไปเรื่อยๆแล้วเหมือนมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปตามอาทิตย์ก็มีนะเข้าไปแล้วบอกว่าเป็นชีสมากกว่าให้ป่ะออกชีสเต็ม10เท่าไหร่ให้7ไหนให้เยอะอยู่นะให้7ไหนตอน Shake Shack เปิดใหม่ๆ 2-3 เดือนแรกอะ เยอะแบบว่าต้องต่อแถวนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเดี๋ยวนี้แบบถ้าใครอยากมาลอง Shake Shack ที่เกาหลีไม่ต้องกังวลเรื่องแถวเลยเพราะว่าไม่มี <laughs> เหมือนเมื่อกี้ที่เดินเข้าร้านมาก็ร้านว่างมากแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องที่นั่งเพราะว่าที่นั่งใน Shake Shack ไม่ค่อยเยอะนะคะของเพื่อน ไม่ค่อยเหมือนกันเลย Shake Shack อะไรอ่ะสองมาตรฐานนอกจากชื่อเพื่อนที่จะชอบเปลี่ยนชื่อเพื่อนไปทุกเวลาแล้วชื่อตัวเองก็เปลี่ยนอ่ะเวลาไปกินอาหารอ่ะที่มันต้องลงคิวรอ ฮันเจอ่ะ ชื่อคนไทยมักจะมีแค่2พยางค์แบบอย่างชื่อเราก็ JE ใช่ป่ะ2พยางค์แต่ว่าคนเกาหลีเขาจะคุ้นชินกับการได้ยินชื่อคน3พยางค์พอเขาได้ยินแค่2พยางค์เขาก็จะแบบว่าฮ่าฮ่าอะไรนะเหมือนเขาจะรู้สึกว่าเขายังได้ยินไม่จบมันก็จะเสียเวลาคุยกันไปคุยกันมาหลังจากนั้นเราอ่ะไปจองร้านอาหารหรือว่าต้องโทรศัพท์ไปจองร้านที่ไหนเราก็จะใส่นามสกุลเข้าไปด้วยเลยที่สร้างขึ้นมาเองตอนแรกๆก็จะใช้แค่คิมเพราะว่าคิมอ่ะมันจำง่ายหลังๆก็เริ่มมันแบบว่าวันนี้ชื่อคิมพรุ่งนี้นามสกุลพักสักพักก็เริ่มลืมชื่อตัวเองเวลาเขาเรียกก็จะเริ่มแบบชื่อเราปะวะอะไรเงี้ยแบบว่าใช่ปะวะแต่ว่าสนุกดีนะใครมาก็ลองเอาไปเล่นดูอาจจะชื่อแบบแพซูจีอะไรเงี้ยหันทั้งร้านเลยอะไรเงี้ยแบบหันมาแล้วก็เจอเรา <laughs> อยู่แล้วก็ แกแล้วเหรอแพซูจี นี่เราลองเดินมาสำรวจ YG K+ นะคะน่าจะเป็นตึกใหม่ตามคำยองมินแล้วจำได้ว่าเมื่อก่อนเราเคยเห็นที่อัพโลนะเลยคิดว่าน่าจะเป็นตึกใหม่
I'd like to love you, love you.
อันนี้คาเฟ่ไม่รู้ว่าเป็นของ YG ไหมหรือว่าแค่ random เหมือนยังสร้างไม่เสร็จอะเจออันนี้แทนเจออันนี้แทน
Do is adore you all of the time. I'd like to.
ไหนก็เข้ามาเอแลนด์แล้วเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันเอแลนด์มันจะเป็นร้านที่เอาเสื้อผ้าหลายๆยี่ห้อมารวมไว้ในที่เดียวกันจะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงน้องผู้ชายที่แบบถามหากันว่าไปช็อปที่ไหนดีเอแลนด์จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี
I'd like to.
ช่วงนี้ผู้ชายจะเน้นแบบพวกเนี่ยลายแบบว่าอโลฮาอโลฮาพัทยานิดนึง คน beauty ก็จะมีพวกเครื่องสำอาง ให้ดูกันด้วย
I'd like to love you every
อันนี้เป็นการ์ตูนที่เราชอบมากอุลาล่า น่ารักมาก มีเป็น cushion ด้วยโอ้น่ารักไหมบอกแล้วว่าช่วงนี้เน้นอโลฮาอโลฮาทุกจุดเลย
day.
น่ารักมาก จะบอกก่อนเลยว่าเสื้อผ้าที่เอแลนด์เนี่ยราคาไม่ถูกนะคะ เพราะส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อดีไซเนอร์อะไรเงี้ยยังดูตัวนี้ตัวนี้น่ารักสนนราคาที่ 48,000 ประมาณ 1,500 เนี่ย ถือว่าแพงนะ อาจจะมีพวกตรงที่เป็นเสื้อยืดจะถูกลงมาหน่อยโอ้สีนี้ก็น่ารัก ส่วนมากที่นี่จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์เนี้ย สดใสสดใส colorful colorful แต่ก็แล้วแต่แบรนด์ เอแลนด์ก็ประมาณเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเดินเอแลนด์อะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเสื้อผ้ามันเยอะมากวางติดติดกันเรียงไปหมดเลยอะต้องแบบใช้เวลาดูของมันจะแอบอยู่เยอะมาก สาขาที่แนะนำก็มีสาขาโคเอ็กซ์แล้วก็ดงดงก็ใหญ่เหมือนกันมีแยกเป็นตึกผู้ชายกับผู้หญิงเลย
Day 4.
สวัสดีทุกคนยิงใส่แว่นอีกแล้ว เพราะว่าตากุ้งยิงหายแล้วแหละที่จริงว่าอยากรอพักอีกสักวันหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่คอนแทคเดี๋ยววันนี้ไปทำเล็บเล็บลอกกุ้งยิงไปทำด้วย เฮ้ยเข้ามาจะเจอเลยไม่หนุกเลยอ่ะ ตากุ้งยิง
ตากูยิง
เออใจจะหายแล้ว
เอ้ยนั่นมันตาแดงนี่หว่า
กุ้งกิ้งงมงายมากก็บอกไว้ตรงนี้เลยนี่แค่หนึ่งในส่วนเล็กๆของความงมงาย
อันนี้คือร้านของคนที่พี่เจชอบ
ไม่ใช่ร้านของเขาร้านที่เขาชอบ
เอาร้านที่เขาชอบร้านที่คนที่พี่เจชอบ
โอลี่ชอบโอลี่ shout out to โอลี่
ยงกุ้งนำจะ
เสียใจมากที่รู้ว่าโอลี่แต่งงานแล้ว นี่คือเมนูแฮมชีสนะคะร้านนี้เป็นร้านที่ดังมากไอแซคจะขายพวกแซนด์วิชราคาไม่แพง อร่อยค่ะ แต่เดี๋ยวต้องรีบไปทำเล็บนะคะไปกินที่นู่น
เป็นไงบ้างคะค่ะ
ข้างในเนี่ยมันจะเหมือนซอสหวานๆอะเนาะแบบเป็นเหมือนไส้หลับอร่อย
เชียร์ แต่ส่วนตัวของเราแล้วเราชอบแบบที่มีผักอร่อยดีมันเพิ่มเขาเรียกอะไรอะ texture อร่อยอร่อยถูกด้วย
อันนี้ก็มีข้าวโพดนะ
I'd like to love you, love you.
เสร็จแล้ว อ่าฮะ ไหนดูของกริ้งสิครับ bling bling <laughs> ไม่จบสิ้นกับเพลงนี่ โหวตประจำวันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ต้องโหวตนะคะ
เราอยู่เมียงดงแล้วกำลังจะไปดูหนังค่ะ Wonder Woman
โอ
แฟนคลับรวยจุง
้
Like to love you, love you. If I may, if I may.
7시 앞에 있는 거죠? ตรงนี้ไหม 뒤로 주세요. 13, 14.
5,000 ทุกคนเราได้ดูหนังแค่
5,000 วอนเท่านั้นทำไมมันโซนจังราคาคนละ 5,000 วอนเท่านั้น ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากในเกาหลี แต่ว่าจะให้ดูว่าตัวหนังที่เกาหลีแย่มาก ไม่ว่าจะเป็นโรงไงก็จะเป็นใบเสร็จ แบบนี้ ปกติหนังราคาเท่าไหร่10,000 วอนไหม
ใช่
8,000 วอน 8,000 วอน 10,000 วอนอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ใช้ส่วนลดมือถืออุ้ย
ส่วนลดของ KT
นกที่นี่ aggressive มากๆ ส่วนลดมือถือจะต้องเป็นคนที่อยู่ที่เกาหลีเท่านั้นถึงจะใช้ส่วนลดมือถือได้นะ ถ้าใครที่อยู่เกาหลีแล้วแบบใช้มือถือ KT อ่ะก็ใช้ส่วนลดได้
โรงหนังที่นี่แพงก็จริงแต่ว่าอิงว่ามันดีอะโรงหนังที่โอ้
หรอ แต่เราว่าเบาะไม่ดีอ่ะ
เอาเหรอ
จริงหรอ คือเราเคยไปบางโรงแล้วเบาะมันเอนไม่ได้อ่ะ เบาะมันแบบแข็งอ่ะ เอนไม่ได้
อ๋อเออใช่ใช่แถวหน้าสุดอะไรเงี้ยปกติที่แถวหน้าสุดจะแบบ
มันจะใกล้ อันนี้จะยังไม่ค่อยใกล้มากใช่
หน้ามากอะไรเงี้ย มาจองสายแล้วยังมีแถวหน้าสุดอยู่ยังพอดูได้แบบไม่ปวดตาไม่ปวดหัว
ที่เมียงดงก็จะเน้นเป็นพวกคิลคอรีอึมชิกแปลว่าอะไรคะ
อาหาร ของถนน
ที่เมียงดงเราว่าแพงเนาะแพงไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นย่านท่องเที่ยวทุกอย่างก็จะแพงไปหมดเลย
ใช่
แล้วก็คนเยอะมากก็เลยไม่ค่อยชอบมาที่เท่าไหร่ที่จริงแล้วอ่ะมีคน request ให้มาเมียงดงเยอะมาก แต่เราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากช้อปปิ้งอะไปย่านอื่นก็ได้ฮงแดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีเหมือนกันหมดนะ
วันนี้มีแต่เครื่องสำอาง
ซึ่งที่อื่นก็มีเหมือนกัน
เยอะด้วยอ่ะ
แต่ถ้าอยากมากินคิวคอรีอึมชิกก็โอเคมาได้
ร้านอาหารไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
ใช่ไม่ค่อยมีร้านอาหารจะเน้นแต่พวกอาหารข้างทางเลยแล้วก็
Yeah, can you hear me now?
ร้านที่คลาสสิกมากๆรู้สึกนึกย้อนไปถึงสมัยม.ต้น
I'd like to love you.
เรามากินบูเดจิเกกันนะคะบูเดจิเกคืออะไรคะตอบค่ะ
แดแปลว่ากลมชิเกแปลว่าแกงฟิวชั่นระหว่างอาหารเกาหลีและไส้กรอกและแฮมที่พิเศษคือข้าวเนยเหรอ
แต่เป็นเฉพาะของร้านนี้เนาะร้านอื่นไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วกินกับบูเดจิเกแล้วมันอร่อยเหรอ
มันเค็มๆหวานๆเล็กน้อย
I'd like to love you, love you.
อันนี้ลองชิมแล้วนะคะ ที่กุ้งกิ้งอธิบายมาทั้งหมดรวบคำในหนึ่งประโยคก็คือข้าวมันนะคะ กระเด็นกระดอนกระโดย 혹시 앞치마 있나요? 두 개 주세요.
กวนอักชิมาแปลว่าอะไรคะ
앞치마แปลว่าอะไรคะนักเรียนทุกคน
คอมเมนต์ต่อ
คอมเมนต์ตอบเลยนะคะใครตอบคอมเมนต์ถูกเดี๋ยวเราจะส่งเนยไปให้คลุกกับข้าวค่ะเย้ เมื่อกี้ที่ไปร้านเล็บคุยให้เขาฟังว่ากิ้งอะชอบไอคอนแล้วแบบคนที่ทำเล็บให้กิ้งอะเขาก็นั่งฟังอยู่นะว่าเฉพาะแบบว่าแล้วทำไมวงชื่อ iPhone เหรอไอคอนอะภาษาเกาหลีจะอ่านว่าไอคอนแล้ว iPhone อ่านว่าไอพอนเขาก็เลยคิดว่าชื่อวงไอพอน ไม่เป็นไรนะ
ไอคอนไอคอนสู้ๆ
ร้านนี้ก็ดารามาเยอะมากเลยมีไอยูซิสเตอร์อาร่า จูวอนเป็นร้านแรกที่ยอมติดชื่อบอก
เซเว่น
รู้สึกขอบคุณมากซองชุนกี เขามามังดงกันได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่โดนแบบ <laughs> ใช่เหรอจ๊ะ จะมีเนี่ย ตู้กดอัตโนมัติด้วยแต่ว่าลดราคาไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยมา
แต่ว่าป๊อปคอร์นที่เกาหลีไม่อร่อยอ่ะเราว่าคนกินรสจัดด้วยมั้งมันแบบกึ่ง
นะ ป่าเนาะอ๋อ
กลางๆไม่ได้รสชาติเยอะๆที่แปลกที่นี่คือมีปลาหมึกขาย
เออใช่
ปลาหมึกในโรงหนังคือกินแบบ
เหม็น โรงหนังบ้านเขาก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแบบก็ปกติอะมีแค่ไอเนี่ยแหละที่เห็นแล้วแบบ
ไม่พอใจ
ไม่สามารถสะสมตั๋วหนังกับแฟนได้อะบอกเลย คิดออกว่าที่นี่แปลกกว่าที่ไทยก็คือที่นี่ซื้อตั๋วหนังแล้วคืนได้ ที่ไทยคืนได้ปะ เออไม่ได้ป่ะแต่ที่เนี่ยจองมาแล้วสมมติซื้อแล้วอะเอาไป
ทำบุญได้ด้วย
ฮอนบูได้แบบก่อนโรงหนังเริ่ม10 นาทีมั้งฮอนบูได้ใช่
อ้าวเหรอ ไม่เคยลอง
มันดีมากที่นี่มันจะคืนได้หลาย ๆ อย่าง
เออดีตรงนี้แหละที่
สอง
ฮวันบุตร
แปลว่า
แปลว่าคืนเงิน
แต่จะมีคำหนึ่งคำว่าโชฮันโชฮันโชฮันแปลว่าเปลี่ยน
อ๋อชวาน คือแรก
เออ เปลี่ยน
I like to
The next day.
love you night and day.
ไหนขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคนที่เพิ่งเรียนคาบสุดท้ายไปหน่อยค่ะ ไหนเย่โช <laughs> เย่แบบโศกเศร้ามาก
จริงในห้องเขา present อะไรกันก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่ต้องเรียนแล้วปิดเทอมสักทีงานยังไม่เสร็จนี่หว่า
ให้สู้นะคะ ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจน้ำตาลด้วยนะคะ นี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ ออกมานั่งทำงานตัดต่อคลิปกับน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลก็ต้องทำ paper เหมือนกันก็เลยโทรเรียกนางออกมาให้มานั่งเล่นด้วยกันก็คือไลฟ์ไปด้วยคราวนี้มีคนมาไลฟ์เยอะขึ้น Say hi เร็ว คอมเมนต์ delay เวอร์ <laughs> เกลียดที่พอบอกว่าให้ say hi แล้วทุกคนก็ say hi เดี๋ยวทุกคนพอบอกให้ say hi ทุกคนก็เขียนแค่ hi จริงๆไม่แบบไม่มีใครคิดจะแบบว่าแปลกแหวกแนวเลยเหรอ Say hi to Thailand hi Thailand Hello from ลาดกระบัง สนุกดีไว้มาไลฟ์ด้วยกันใหม่เพราะเมื่อกี้จะบอกว่าสะเทือนใจมากตอนก่อนที่แกมาแกบอกว่าแกเพิ่งสอบเสร็จใช่ปะ มีคนโต๊ะเนี้ยเดินเข้ามาบอกว่า เป็นการสอบเสร็จครั้งแรกในชีวิตมหาลัย
จริงเหรอ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแก่ไปเลย ไม่มีสอบไงแต่เทอมนี้ไม่มีสอบ
ใช่ถ้าเรียนป.โทมักจะเป็นการส่งงานแทนนะคะ แต่ว่ามันก็โหดเหมือนสอบอะไรคะสอบดีกว่าอีกอะบางที
อ่านหนักกว่าสอบ
เออ สอบดีกว่าอีกลืมแนะนำร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากหาที่อ่านหนังสือหรือว่าที่ทำงานกลุ่มแนะนำร้านนี้ชื่อฮวาทาบังตรงหน้ามอเลยเดี๋ยวลิงก์ที่อยู่ไว้ให้ข้างล่างมันจะแบบว่าชิลๆเคยมานั่งทำงานกลุ่มกับตาล <laughs> แล้วแผ่นดินไหว <laughs> นั่งกันอยู่แล้วแบบแกทำไมโต๊ะสั่นวะ <laughs> แผ่นดินไหวร้านนี้อยู่ชั้นแบบชั้น8มีเพื่อนคนนึงแบบกลับบ้านเลยอะแบบเพื่อนคนนั้นกลัวมากแต่พวกเราแบบแกไม่ได้งานต้องเสร็จนั่งทำต่อไปอย่างเฉยชาแต่ที่จริงเราสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเนาะเออไม่มีอะไรรอดชีวิตกลับมาได้นะคะ นั่นแหละไปของจริงแล้วบ๊ายบาย
I like to.